สวัสดีครับพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับพิพิธภัณฑ์ที่บางแสนนะครับ วันนี้พาน้องมารินมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ ผมเขาเรียกพิพิธภัณฑ์อะไรนะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีสัตว์น้ำอะไรบ้างนะครับ ผมก็มาดูกันครับ
ครับก็สำหรับทางมาพิพิธภัณฑ์นะครับ ทุกคนให้เราเลยประตูทางเข้าของม.บูรพามานิดนึงนะครับ จะมีซอยเล็กๆนะครับ ที่เป็นซอยเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ผมจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตเลยนะครับว่าจุดที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีปลาโลมานะครับ อยู่ด้านหน้าเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ผมเราก็เดินเข้าไปเลยครับ เราก็จะเห็นนะครับ เราก็เดินตรงมาอีกนิดนะครับ เราก็จะเห็นเป็นตึกสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่จุดจำหน่ายตั๋วนะทุกคนนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็จะคนละ 80 บาทนะครับ ก็เด็กเล็กก็ไม่ได้เสียนะครับ ผมน้องมารินอ่ะ 2.5 ขวบนะครับ ฟรีนะครับ เข้าฟรีนะครับ ทุกคนนะครับ เราซื้อเสร็จแล้วก็มันจะมีที่จำหน่ายน้ำอยู่นะครับ ทุกคนอยู่ขวามือนะครับ เราก็ไปซื้อน้ำก่อนนะครับเผื่อเดินไกลนะครับ ต้องมีเสบียงนิดนึงนะครับนี่ครับก็จะเป็นจุดที่เขาจำหน่ายน้ำนะครับ ก็มีทั้งโค้กมี ขนมนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับเด็กๆด้วยนะครับ จากนั้นเราก็นำบัตรเข้าไปยื่นที่หน้าทางเข้าให้กับพนักงานหน้าทางเข้าได้เลยครับแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับนี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศหน้าทางเข้านะครับ ทุกคน เขามีรถเข็นให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับผู้ป่วยนะครับ เผื่อผู้ป่วยคนไหนเดินไม่ได้หรือผู้สูงอายุนะครับ ครับสำหรับเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีตู้โชว์ปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคนมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ แต่สำหรับผมนะที่ผมรู้จักนะ มีอยู่ไม่กี่ปลาหรอกนะครับ หรือว่าสัตว์ทะเลบางชนิดนะครับ อย่างเช่น ม้าน้ำ ปลาหมึก หรือแมงกะพรุนอะไรก็แล้วแต่นะอ๋อมีปลาชนิดหนึ่งที่ผมจำได้ดูการ์ตูนตอนเด็กๆนะทุกคนคือปลาดีโม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีไหมในนี้นะ ผมไม่รู้นะ ไม่ได้มานานแล้วเหมือนตอนเด็กเคย มาอยู่แต่จำไม่ได้แล้วน่าจะ20 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะทุกคนสวยเลยครับตู้แมงกะพรุนมีหลายสีนะครับ ก็ค่อนข้างสีฉูดฉาดอ่ะนี่ครับเราเจอแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นม้าน้ำนะครับ ตัวจริง ๆ นะครับ น่ารักดีนะครับ ทุกคนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ต้องถ่ายใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีปลาอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟที่ส่องสว่างที่เด็กชอบดูกันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เด็กสามารถจับดูหอยได้นะ แล้วก็จะมีที่ล้างมือให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนนะครับ คนเยอะมากนะครับ ก็บางตู้ก็
มาดูนี่
จุดไหนที่คนสนใจเยอะก็เข้าไปลำบากนี่ไงครับปลาดีโม นี่ผมจำได้เลยนะครับ สีแดงตัดขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับจำได้ตอนเด็กๆชอบดูการ์ตูนมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินไป ข้างในอีกนะครับ ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นตู้ปลาใหญ่นะครับ ผม ไม่รู้มีปลาอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนนะครับ นี่ครับจะเป็นปลากระเบนใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่ารักมากครับนี่ครับ หน้ามัน <laughs> หันหน้ามาทางนี้พอดีนะครับ แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหน้าตาตลกตลกนะครับไอ้นี่ข้างล่างลูกผมชอบมากเลยทุกคนปลาฉลามนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นปลาอะไรไม่รู้ว่าเหมือนปลาทูอ่ะผมคิดว่ามันเหมือนปลาทูมากนะทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นปลาลักษณะเหมือนลายเสือไหม นะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้โชว์ด้านในที่ว่าเอาไว้ให้ ท่านผู้ชมหรือว่าคนที่เข้ามาเยี่ยมชมได้มานั่งดูนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเดินออกไปทางออกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกภาพต่างๆ ที่เขาถ่ายวิวเกี่ยวกับทะเลมาให้เรานะครับ เราก็เดินมาข้ามมาอีกตึกหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตึกใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างนะที่ผมอ่านจากในรายละเอียดมานะครับ ตอนแรกนี้ผมเกือบจะเดินออกไปแล้ว นะครับ เกือบแล้วเกือบพลาดแล้วนะครับ ทุกคนให้เราเดินขึ้นมาบนนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่อีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ทางลอดที่เป็นทางลอดใต้น้ำนะครับ เห็นเขารีวิวใน YouTube หลายคนนะครับ แล้วก็เลยอยากมาดูของจริงว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ทุกคนที่ผมรอคอยนะครับ เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนมารีวิวนะครับ เราก็เลยจะมารีวิวกันด้วยนะครับ นี่ครับข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะครับ สวยมากนะครับ ก็ จะเห็นท้องทะเลนะครับ จากด้านในได้เลยนะครับ ก็สีสันสดใสนะครับปลาเยอะแยะมากมายเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ทำสีเหมือนสี light เนาะสี warm light แล้วกันนะครับหลายๆสีเลยนะครับ
โอ้ย
ต่อมาจะเป็นจุดดักจับเด็กเลยนะครับ ผมพูดง่ายๆเลยนะทุกคนนะครับ ตรงทางออกนะครับ ก็จะมีตุ๊กตาเกี่ยวกับสัตว์ทะเลเยอะมากเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นจะเป็นปลาฉลามนะครับ จะมีหลายสีมาก สีเป็นสีสายรุ้งสีพาสเทล สีดำสีขาว สีเทาอะไรก็แล้วแต่เยอะมากนะครับ ลูกผมก็มีความสนใจนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ทุกคนผมดูตัวใหญ่ ๆ เลยเนี่ย ขนาดกลางประมาณ 300 เองนะครับ ถูกสุด 150 นะครับ ทุกคน นะครับ ก็ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวเล็กฝั่งซ้ายผมมันจะเป็นตัวขนาดกลางนะครับ ประมาณ 300 ตัวใหญ่อยู่ประมาณ 900 ถึง 1,200 แล้วผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ดีหน่อยลูกผมมาพอดีตุ๊กตาอยู่บ้านเยอะแล้วนะครับ แล้วลูกผมไม่ค่อยชอบตุ๊กตาโดยช่วงหลังนะครับ เลยไม่ได้ซื้อวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทางออกครับ อันนี้คือจบแล้วนะครับ จบคลิปแล้วนะทุกคนนะครับนี่ก็จะเป็นลูกผมนะ ดึงมานั่งนะทุกคนนะครับ โอเคครับ ทุกคนวันนี้ผม Mike Nitirat ก็มีเรื่องนำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม